สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บ้านนิยายเสียงเฌอรามิลกันอีกครั้งค่ะสำหรับวันนี้เรายังอยู่กับนิยายโรแมนติกดราม่าเรื่องลมหวนเจ้าเอยนะคะ มาเอาใจช่วยเพตรากันดีกว่าค่ะว่าจะทำอย่างไรเมื่ออยู่ๆอามันก็กลับเข้ามาในชีวิตของเธออีกครั้ง และอดีตของทั้งสองคนเกิดอะไรเลวร้ายขึ้นทำให้เพตราต้องหอบท้องหนีมาจากเขามาร่วมหาคำตอบกันได้ในบทที่สองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องของเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆด้วยนะคะและถ้าหากท่านใดอยากฟังฉบับเต็มแล้วแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ เมบ Market ค่ะบทที่สอง ท้อง ชายหนุ่มในชุดนักศึกษาหันกลับมามองร่างเล็กที่ยืนก้มหน้าสองมือกำแน่นเข้าด้วยกัน ค่ะตรวจเมื่อเช้าตรวจตั้งสองสามรอบด้วย เธอตอบเขาน้ำเสียงสะเทือนสั่นเครือไปทั้งอกทั้งใจ เป็นไปได้ยังไงก็เราป้องกันกันตลอด เขาว่าท่าทางเครียดจัดขึ้นมาทันที เพตราก็ไม่รู้อาจจะเป็นคืนนั้นที่พี่อาร์ตเมา เราไม่ได้กินยาคุมหรอกเหรอ ก็กินอยู่แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วจะให้ทำยังไงคะ หญิงสาวรู้สึกขอบตาร้อนเผาขึ้นมาทันทีเมื่ออีกฝ่ายเหมือนจะต้องโทษว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะความผิดพลาดของเธอ มันเจ็บแปลบเหมือนถูกไฟช็อตเป็นครั้งคราว พี่ไม่ได้ตำหนิหนูนะแต่เราเรียนกันอยู่ทั้งคู่ไหนจะครอบครัวของทั้งสองฝ่ายอีกล่ะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะเพตรา ถึงได้มาบอกพี่อาร์ตไงคะเพราะเพตราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน เธอเพิ่งเข้าเรียนคณะนิเทศศาสตร์ปีหนึ่งถือเป็นน้องใหม่หมาดๆแบกความหวังและความฝันทั้งของตัวเองและพ่อแม่ไว้เต็มบ่า บัดนี้เหมือนทุกอย่างจะพังทลายสิ้นเสียแล้ว ทางบ้านพี่คงไม่ยอมรับเรื่องนี้แน่ๆ เขาถอนหายใจแล้วยกมือขึ้นบีบขมับ ส่วนมืออีกข้างก็เท้าสะเอวเอาไว้ พ่อกับแม่เพตราก็เหมือนกันพวกท่านต้องเสียใจผิดหวังมากๆแล้วน้ำตาที่พยายามเก็บกลั้นก็ไหลพรากอาบแก้มลงมาอย่างไม่อาจหยุดยั้ง ชายหนุ่มเห็นดังนั้นจึงเดินเข้าไปยืนตรงหน้า แล้วมือไล้เช็ดแก้มขาวพลางรวบร่างเล็กเข้ามากอดปลอบโยน อย่าร้องไห้สิครับพี่ผิดเองที่ไม่ทันระวังตัวชอบเอาเปรียบเพตราอยู่เรื่อย ยังไงพี่ก็ต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเองหนูไม่ต้องกลัวนะ พี่อาร์ต เป็นความซาบซึ้งใจอย่างยิ่งเมื่อได้ยิน อย่างน้อยๆวันที่เลวร้ายที่สุด เขาก็ยังคงอยู่กับเธอเสมอไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายเหมือนอย่างแต่ก่อนเก่าอีกแล้ว เพตราต้องกลับบ้านแล้วใช่ไหมเราค่อยโทรคุยกันนะระหว่างนี้พี่จะพยายามหาทางออกเองไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นจำไว้ว่าพี่ยังอยู่กับหนูเสมอ เขาว่าก่อนจะหอมแก้มนวลเบาๆ แล้วผละร่างเล็กออกจากตัว ค่ะพี่อาร์ตหนูรักพี่อาร์ตนะคะ พี่ก็รักหนูจ้ะ ชายหนุ่มส่งยิ้มอบอุ่นให้แม้แววตาจะแฝงความเคร่งเครียดเอาไว้มากมายแต่ก็ต้องสะกดเก็บเอาไว้ ด้วยเพราะตัวเองต้องเป็นเสาหลักให้กับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอ เพตราไม่ได้ต่างอะไรจากเด็กน้อยเธอเติบโตมาในครอบครัวข้าราชการแม่เป็นครูพ่อเป็นนายอำเภอซึ่งเกษียณแล้วทั้งคู่ และด้วยมีลูกคนเดียวก็คือเธอตอนอายุมากแล้วด้วยความเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมย่อมตั้งความหวังไว้ที่ลูกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พวกท่านจึงเข้มงวดทุกอย่าง ส่วนเขา แม้ทางบ้านจะมีฐานะเพราะทำธุรกิจห้างทองแต่ก็ไม่ได้มีศักดินาเป็นอนันต์เหมือนในโลกคู่ขนานกันเลยก็ว่าได้ พี่อาร์ตไม่ต้องไปส่งหรอกค่ะเดี๋ยวพ่อแม่เห็นเข้าจะเป็นเรื่องอีก เธอว่าเมื่อแฟนหนุ่มจับมือเราทำท่าจะจูงมือเดินไปด้วยกันเพราะตอนนี้ทางครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเข้าใจว่าพวกเขาเลิกรากันแล้ว หลังจากเกิดข้อพิพาทถึงขั้นนัดเคลียร์ปัญหากันที่โรงพัก เรื่องมันยาวยืดเยื้อมาตั้งแต่เธอเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแห่งนี้ใหม่ๆ ได้พบกับเขาและคบหากันในที่สุด ความรักที่ต้องหลบๆซ่อนๆเพราะผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยย่อมปกปิดได้ไม่นาน เมื่อพ่อกับแม่ของเธอเสิร์ฟจนรู้ความจริง พวกท่านก็แจ้งความดำเนินคดีอมัน ในข้อหาพรากผู้เยาว์เนื่องจากตอนนั้นเธอยังอายุไม่ถึงสิบแปดปีเต็ม แต่เมื่อทุกอย่างผ่านไปก็พิสูจน์ให้เห็นชัดว่าต่อให้เกิดอะไรขึ้น เขา ก็จับมือเธอก้าวข้ามทุกขวากหนามอยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้ และเพตราเชื่อว่ามันจะเป็นเช่นนี้จนตราบสิ้นอสงไขย อย่าคิดมากล่ะ อามันยิ้มเศร้ายกมือขึ้นวางศีรษะของเธอแล้วขยี้หยอกเอิญเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดให้กับเธอ เพตรายิ้มรับและพยักหน้าก่อนจะเดินจากลา ค่อยๆกลืนห่างไปกับนักศึกษาคนอื่นๆโดยที่อมันยังคงยืนอยู่ใต้อาคารแห่งนั้นมองดูเธอจนลับหายไปจากสายตา เขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมา กดเบอร์โทรหาเพื่อนสนิทคนหนึ่งในกลุ่ม โต้ง กูมีเรื่องจะปรึกษามึงว่ะ ชายหนุ่มเริ่มบทสนทนาโดยไม่รีรอ เพื่อสะสางปัญหาที่ตัวเองเป็นคนก่อ เพื่อคลี่คลายปัญหาให้ทั้งเพตราและเขา ได้ใช้ชีวิตกันอย่างเป็นปกติ ดังเช่นคนอื่นๆอีกครั้ง ขณะนั่งอยู่ในรถเพื่อเดินทางกลับบ้าน หัวใจของเพตราไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเอาเสียเลย เธอไม่รู้ว่าควรทำหน้าอย่างไร ต้องทำตัวแบบไหน เมื่อต้องอยู่กับพ่อแม่ ตอนเช้าพอจะหลีกเลี่ยงได้ เพราะเธอออกไปตั้งแต่พวกท่านยังไม่ลงมาจากห้อง ด้วยความลนลาน เมื่อใช้ที่ตรวจครรภ์ซึ่งซื้อมาเมื่อวานตรวจ พบว่าตัวเองทำผิดมหันต์เสียแล้ว ครั้งแรกคิดว่าอาจมีความผิดพลาด แต่ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ถือเป็นการตอกย้ำอย่างแน่ชัดว่าทุกอย่างได้เกิดขึ้นจริงๆ เพตรา ถึงบ้านแล้วทำไมไม่ลงมาล่ะ อ๋อ จริงด้วย กำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่นะนะทศ ขอบคุณนะคะที่ไปรับวันนี้ เธอบอกขอบคุณคนงานชายในบ้าน ซึ่งมีหน้าที่ทั้งทำสวน ดูแลความเรียบร้อยต่างๆ รวมถึงพ่วงตำแหน่งคนขับรถของบ้านด้วย โดยมีภรรยาของนายทศชื่อเนียน เป็นแม่บ้านอยู่ที่นี่เช่นกัน ไปเถอะ น้าจะเอารถไปเก็บละ เดี๋ยวต้องไปตัดหญ้าหลังบ้านอีก พลขับว่าเมื่อเพตราลงไปแล้ว บ้านหลังใหญ่ที่คุ้นเคยมาตั้งแต่เกิด ในวันนี้มันช่างน่าอึดอัดอึมครึมเสียเหลือเกิน แต่จะทำอย่างไรได้ เธอก็ต้องเสแสร้งบากหน้าอยู่ที่นี่ต่อไป จนกว่าอมันจะหาทางแก้ปัญหาได้ เมื่อก้าวแรกเหยียบผ่านธรณีประตูเข้ามาด้านในห้องโถง เธอก็ได้พบว่า ทั้งบิดาและมารดาต่างก็นั่งหน้าบึ้งตึงอยู่ก่อนแล้ว เนียนซึ่งกำลังเช็ดทำความสะอาดชั้นวางของอยู่ ก็รีบถอยกลับเข้าไปในครัว คุณพ่อ คุณแม่ สวัสดีค่ะ เธอกล่าวทักทายด้วยความประหม่ากว่าครั้งไหนๆในชีวิต ก่อนจะน้อมตัวลง หวังเดินเลี่ยงขึ้นไปบนห้องนอนของตัวเอง หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ เสียงเข้มของมารดาสั่ง เพตราชะงักฝีเท้าทันที ก่อนจะถูกอะไรบางอย่างจากมือของท่าน ขว้างมาโดนใบหน้า ไว้ เธอใช้มือปัดป้องจนสิ่งนั้นหล่นลงไปบนพื้น และเมื่อมองตามก็ต้องตกใจตัวซีดสั่น สารเลว ผู้เป็นพ่อลุกขึ้นไปตบหน้าลูกสาวคนเดียวด้วยความโกรธ เพตราที่ไม่ทันได้ตั้งตัวถึงกับเซจนเกือบล้ม มือน้อยๆจับตรงแก้มร้อนเผาด้วยความเจ็บ น้ำตาก็ไหลพรั่งพรูเป็นทำนบแตกในทันที นี่คือสิ่งตอบแทนที่พ่อกับแม่เลี้ยงแกมาอย่างดีงั้นเหรอเพตรา พัชรากำมือแน่น เดินเข้ามาสมทบแล้วดึงผมสาวน้อยในชุดนักศึกษาเหวี่ยงให้ล้มลงกับพื้น คุณพ่อ คุณแม่ หนูขอโทษ ไม่ต้องถาม ไม่ต้องขอคำอธิบาย เพราะเธอพอจะเดาออกแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ความเกรี้ยวกราดโกรธาที่พวกท่านแสดงออกมา เป็นคำตอบได้เป็นอย่างดี กูเลี้ยงมึงมา ให้ข้าวให้น้ำ ให้เรียนสูงๆ อยู่สุขสบายไม่เคยต้องตรากตรำ แล้วดูมึงทำตัว อีลูกเวร มักง่าย ไม่เลือก เรียนก็ยังเรียนไม่จบ มึงมาท้องประจานพ่อประจานแม่ แบบนี้รู้ไปถึงไหน กูไม่ต้องอายเอาหน้าแทรกแผ่นดินหรอกเหรอ ที่ผ่านมา อดิศรไม่เคยขึ้นมึงขึ้นกูกับลูกสาวสักครั้ง แต่ครานี้มันเหลืออดจริงๆ สิ่งที่พ่อกับแม่สั่งสอนเคยเข้าหัวเราบ้างไหมเพตรา คนที่หวังดีที่สุดในชีวิตลูก ทำไมลูกไม่เคยคิดถึงบ้าง ฝั่งผู้เป็นแม่ดุด่าไปพลาง ร่ำไห้ไปพลาง จนต้องพาตัวเองไปนั่งลงตรงที่เดิม แล้วตีอกชกตัวด้วยความเสียใจเป็นนักหนา พัดใจเย็นๆ คุณไปพักก่อนเถอะ ทางนี้ให้ผมจัดการเองดีกว่า ฉันไหวค่ะคุณสอน แม่เนียน แม่เนียนอยู่ไหน นางยกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้สามีว่าไม่ต้องเป็นห่วง แล้วเอ่ยเรียกแม่บ้านเสียงดัง เพตรานั้นยังคงหมอบฟุบสะอื้นอยู่กับพื้น ไม่รู้จะหาทางออกใดให้กับตัวเอง ไม่ว่าอย่างไร เธอก็ผิดต่อพวกท่านมากมายจริงๆ แล้วมันคงไม่มีทางแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว มีอะไรคะคุณพัด คุณสอน เนียนเดินเข้ามาด้วยท่าทีแบ่งรับแบ่งสู้ ก้มหน้าก้มตาไม่กล้ามองใคร ไปเอาผ้าของมันที่เก็บใส่กระเป๋าลงมา น้ำเสียงเต็มไปด้วยความขมขื่นและเข้มแข็งในฐานะแม่ ดวงตาแดงก่ำจ้องเขม็งอยู่ที่ตัวลูกสาว ซึ่งกำลังเงยหน้าขึ้นมาด้วยความเศร้าโศก ฉันให้แกเลือกเพตรา และจะไม่มีอีกเป็นครั้งที่สาม ถ้าแกคิดจะเก็บเด็กไว้ และยังไม่ยอมเลิกกับมัน ก็ออกไปจากชีวิตพวกเราซะ แต่ถ้าแกยังมีจิตใจ มีเศษเสี้ยวความรักที่พ่อแม่ให้ไปกลับคืนมาบ้าง เราจะลืมทุกอย่างและเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ต้องไม่มีมันกับไอ้มารหัวขนนั่นอีกต่อไป คุณแม่คะ หนูขอโทษ แม่ยังทำอย่างนี้เลยนะคะ หนูขอโทษจริงๆ สองมือยกขึ้นไหว้พนม ร้องขอความเห็นใจจากผู้ให้กำเนิดด้วยน้ำตานองหน้า เธอรู้แก่ใจเสมอว่าพวกท่านพูดจริงทำจริง เพราะถูกเลี้ยงดูมาอย่างนั้น และเคยได้รับโอกาสมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ตัวเลือกครั้งนี้มันก็ยากเย็นเกินจะตัดสินใจได้ หนึ่งคือผู้ให้กำเนิด เป็นผู้มีพระคุณที่เลี้ยงดู อีกหนึ่งคือหัวใจรักและเลือดเนื้อเชื้อไขที่กำลังก่อเกิดขึ้นมาในอีกไม่ช้า กระเป๋าค่ะคุณ เนียนเดินลงมาจากชั้นบน พร้อมกระเป๋าสัมภาระใบไม่ใหญ่นัก วางไว้ข้างๆโซฟาที่พัชรานั่งอยู่ แล้วแอบเหลือบมองไปยังเพตราเล็กน้อย พยายามพยักหน้าให้เด็กสาวยอมรับเงื่อนไขเสีย เพราะถึงอย่างไรนางเองก็เอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลานคนหนึ่งเช่นกัน ออกไปได้แล้วเนียน พัชราสั่ง แม่บ้านก็น้อมรับแล้วจากไปแต่โดยดี แม้ใจจะอยากช่วยเท่าไร ก็รู้ว่าไม่ใช่ธุระของตัวเอง ซึ่งเป็นเพียงลูกจ้างเท่านั้น ไม่ต้องมาคร่ำครวญจะเป็นจะตาย อีตอนมึงทำมึงเอาสมองส่วนไหนคิด ถึงไปสมสู่กับไอ้ลูกเจ๊กลูกไพร่นั่น จนท้องโยมาประจานกู ถ้าไม่เห็นแก่แม่มึง กูจะไม่ให้โอกาสมึงเป็นครั้งที่สอง ตัดสินใจซะ ถ้าเลือกมันกับเด็กเวรนั่น มึงก็หิ้วกระเป๋าออกไปจากบ้านนี้ได้เลย แล้วไม่ต้องกลับมาอีก พ่อคะ แม่คะ จะไม่ถามหนูหน่อยเหรอคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนป่านนี้เรายังจะถามอีกเหรอ ต้องรอให้ลูกมึงออกมาสักครอกสองครอก ให้ชาวบ้านเขานินทากันทั่วบ้านทั่วเมืองก่อนหรือไง ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เธอคลานเข่าเข้ามาใกล้บิดาและมารดาเล็กน้อย ก่อนจะนั่งลงและใช้มือปาดเช็ดน้ำตาที่กำลังนอง พลางส่ายหน้า ที่ตรวจครรภ์สามอัน มันเป็นคำตอบมากพอแล้วเพตรา ไม่ต้องพิรีพิไร บอกมาว่าแกจะเอายังไง แม่คะ หนูยอมรับว่าหนูท้องกับพี่อาร์ตจริงๆ แต่อย่าทำร้ายลูกของหนูเลยนะคะ หนูขอร้อง หนูสัญญาว่าจะดูแลลูกเอง ไม่ให้พ่อกับแม่เดือดร้อนเลยค่ะ พูดแบบนี้แสดงว่าแกได้เลือกแล้วใช่ไหม น้ำเสียงของพัชราเต็มไปด้วยความคับแค้นใจ จนสั่นเครือ กระนั้นนางก็ยังคงใจแข็ง กำมือแน่นไม่ยอมโอนอ่อนให้กับลูก เพราะความผิดครั้งนี้มันช่างมหาศาลเหลือเกิน ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณแม่ เธอปฏิเสธทั้งน้ำตา หันไปมองทางพ่อที่กำลังกัดเคี้ยวเคี้ยวฟันด้วยความโกรธ หันไปทางแม่ก็พบแต่สีหน้าซึ่งเต็มไปด้วยความผิดหวังรุนแรง มันจะยังมีทางอื่นอีกไหมที่พอจะประนีประนอมให้เรื่องนี้มันจบลงไปด้วยสวัสดี ฉันกับพ่อแกมีเพื่อนเป็นหมอเป็นพยาบาลถมเท แกไม่ต้องกลัวหรอกทุกอย่างจะปลอดภัยถ้าอยากได้ลูกก็เรียนให้จบให้ได้งานดีๆ หาคนที่มันคู่ควรกว่านี้ไม่ใช่ไอ้ลูกเจ๊กนั่นแกมันรู้เท่าไม่ทันมันหรอกฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนทำไมฉันจะดูไม่ออก แม่คะหนูกับพี่อาร์ตเรารักกันจริงๆนะคะ แล้วพี่อาร์ตก็รู้เรื่องที่หนูท้องแล้วด้วยเขายอมรับค่ะเขากำลังหาทางแก้ปัญหาเรื่องนี้อยู่ ลำพังตัวมันยังแบมือขอเงินที่บ้านอยู่เลยจะเอาปัญญาที่ไหนมารับผิดชอบมึง อุตส่าห์ส่งเสียให้เรียนสูงๆทำไมถึงโง่ไปหลงคารมมันได้ อดิศรถอนหายใจกับความหัวอ่อนของลูกยิ่งโกรธยิ่งเสียใจจนสั่นไปทั้งตัว คุณพ่อคุณแม่อย่าบังคับให้หนูเลือกเลยนะคะ หนูเลือกไม่ได้ เธอร่ำร้องจะเป็นจะตายศีรษะปวดร้าวเหมือนถูกของแข็งบีบรัด ในอกเจ็บจุกตีตื้นขึ้นมาจนถึงลำคอกระอักกระอ่วนคล้ายจะอาเจียน หากย้อนเวลากลับไปได้เธอเองก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้น งั้นมึงก็ออกไป เสียงห้าวทุ้มตะโกนก้องพร้อมกับฉวยเอากระเป๋าผ้าโยนใส่ร่างเล็กที่นั่งอยู่กับพื้น พัชราลุกขึ้นยืนแล้วเดินร้องไห้วิ่งขึ้นไปด้านบนด้วยความผิดหวัง ปล่อยให้สองพ่อลูกเผชิญหน้ากันตามลำพัง คุณแม่คุณแม่หนูขอโทษ เพตราพยายามคลานตามไปแต่ก็ถูกบิดาเข้ามาขวางเอาไว้ มือหนึ่งของท่านจับแขนเธออีกมือหนึ่งถือกระเป๋าและลากพาออกไปนอกตัวบ้าน อยากอยู่กับมันนักมึงก็ไปไปอยู่กับมันให้ชื่นมื่นเราไม่ต้องกลับมาให้กูเห็นหน้าอีกอีลูกทรพี อดิศรตะคอกเกรี้ยวกราดดวงตาแดงกล่ำด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจทั้งลากทั้งดึงลูกสาวคนเดียวพร้อมกระเป๋าใบน้อยมาทิ้งไว้บนถนนแล้วปิดประตูรั้วเดินลิ้วๆเข้าบ้านโดยไม่มองเหลียวหลัง คุณพ่อคุณพ่อคะอภัยให้หนูด้วยเถอะนะคะหนูขอโทษ เสียงร้องไห้เหมือนจะขาดใจบาดลึกหัวอกคนเป็นพ่อ ลูกสาวคนเดียวมีหรือจะไม่รัก เพตราเป็นดั่งแก้วตาดวงใจ เขาและภรรยาเฝ้าถนอมกล่อมเกลี้ยงมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ตั้งแต่วันแรกที่ได้รู้ว่ามีเธอ วันนี้ทุกอย่างได้ล่มสลายไปหมดแล้วทั้งความหวังความรักจิตวิญญาณทั้งหมด มันได้พังพินาศไปสิ้น ต่อไปนี้เขากับพัชราก็คงต้องใช้ชีวิตอยู่กันตามลำพังโดยปราศจากความรู้สึกใดๆเว้นเสียจากความทุกข์ทรมานที่กัดกร่อนตราบถึงวันสุดท้ายจนกว่าจะสิ้นลม ร่างใหญ่ทรุดลงนั่งกับพื้นเมื่อเสียงด้านนอกเงียบลง ใบหน้าประชิดกับหัวเข่าและน้ำตาไหล ก่อนปล่อยโฮออกมาทุกอย่างอย่างสุดกลั้น เป็นความเสียใจครั้งแรกในชีวิต ที่ทำให้ลูกผู้ชายชายชาติทหารอย่างเขาร้องไห้โดยไร้ซึ่งความอับอายให้อาลัย ด้านนอกเพตรายังคงนั่งคุกเข่าอยู่หน้าประตูรั้วนั่น แม้จะไม่มีเสียงร้องไห้คร่ำครวญแต่น้ำตายังคงไหลบ่าไม่ขาดสาย นี่คือโทษทัณฑ์ที่จะไม่มีทางได้อุทธรณ์ นิสัยพ่อกับแม่เป็นคนเด็ดขาดแค่ไหน มีหรือลูกจะไม่รู้ แต่ก็ใช่ว่าใจจะอยากลาห่างต่อให้พวกท่านเข้มงวดควบคุมชีวิตเธอมากเท่าไร แต่ทั้งสองก็คือผู้ให้กำเนิดเป็นผู้ให้ชีวิต เธอได้มีทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ตัวเธอเองต่างหากที่ผิดปล่อยให้ความรักเข้าครอบงำ จนขาดความยับยั้งชั่งใจ เลยเถิดจนกลายเป็นปัญหาที่ไม่อาจแก้ไขได้ หนูขอกราบลาคุณพ่อคุณแม่นะคะ หากยังมีบุญวาสนาต่อกัน หวังว่าสักวันคุณพ่อคุณแม่จะให้อภัยลูกอกตัญญูคนนี้ พูดจบก็ยกมือขึ้นพนมแล้วก้มกราบแนบพื้นถนน ไม่ได้สนใจสายตาของผู้คนและรถราที่สัญจรไปมา แล้วเธอก็ถอดสังขารลุกขึ้นพร้อมหยิบกระเป๋าผ้าใบน้อย ตัดสินใจก้าวเดินออกไปจากชีวิตของบิดามารดานับตั้งแต่นั้น